ไปดูกันนะครับนะเขาให้กดที่ My Hero นะครับ ไป ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ลุ้นนะฮะ ปึ๊บ เอ๊ะ
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ใช้งานควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน โดย channel นี้เป็นเพียงทีมผู้ใช้งานที่สนใจในด้านการลงทุน ไม่แนะนำให้ลงทุน หากท่านไม่สามารถยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน M.A.D Money All Day ครับ
โอเคนะครับ พอเชื่อมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาในส่วนของการ Recruit นะครับ นั่นก็คือการหา นักรบของเรากันนะครับ ก็มาในส่วนของซ้ายล่างนะ ตรงนี้นะครับ รูปกล่องสมบัตินะครับ คลิกเข้าไป นะ จากนั้นนะครับก็จะแจ้งราคาของ เหรียญ BNBH นะครับ ที่ใช้ในการ Recruit หา ฮีโร่ใหม่นะครับ เขาก็จะกำหนดมานะ ตอนนี้ที่แอด จะใช้ก็คือ 47.95 BNBH นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวแรกไปด้วยกันนะว่าจะ ได้ ฮีโร่ระดับไหนนะครับ จากนั้นกด Approve ได้เลยนะครับ ก็จะมีการให้ยืนยันนะครับว่าเราต้องการที่จะ Approve เพื่อที่จะ Recruit หาฮีโร่นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะ โอเคครับ พอ Approve เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีปุ่มให้ Recruit ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะ ถ้าพร้อมแล้วก็ เตรียมตัวลุ้นไปด้วยกันนะครับทุกคน จะได้ Legendary ไหม นะเป็นเกมที่กาชาอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ เกมกาชานะฮะทำให้เราคนเราติดกันได้นะลุ้นลุ้น Legendary ต้องมาแล้ว มาแล้วนะฮะ ไปดูกันนะครับนะเขาให้กดที่ My Hero นะครับ ไป ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ลุ้นนะฮะ ปึ๊บ เอ๊ะ ยังไงต่อ อ้าวฮีโร่ไปไหนครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยว คลีฮีโร่แล้วนี่ เช็ค contact สักครู่หนึ่งนะครับ เนี่ย 47 นะ ไหนมาหรือยัง อ้าวมาแล้วนะครับ อีก 11 ชั่วโมง ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะเห็นฮีโร่นะครับ โอ้มีนับถอยหลังแบบนี้ด้วยนะ อันนี้เพิ่งเคยเจอนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร มาดูตัวที่2กันครับ มันเหมือนกับเกมแบบต่อยานเรืออะไรนี้หรือเปล่านะ ที่เวลายิ่งเยอะยิ่งได้ตัวดีนะครับ <laughs> อันนี้แอดไม่แน่ใจนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู 12 ชั่วโมงนี่อีกทีนึงนี่ก็เที่ยงคืนเลยนะเนี่ย นะครับ เจอกันอีกทีนี่คืออัดคลิปอีกทีตอนเที่ยงคืนนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เรามาซื้ออีก1คนนะครับ เพราะว่าอีก3คนเนี่ย อีก3ช่องสล็อตนี้เนี่ย ต้องเป็นเมืองนะครับ เลเวล 4 นะ Recruit นะครับ รอบนี้ใช้ทั้งหมด 47 BNBH นะ ทำไมราคาถูกลงอ่ะ อ๋อ อ่ะ งั้นไปเปิดในนี้นะ อันนี้มันถูกกว่านะ หรือว่าตัวเลขทศนิยมหลังเขาอาจจะหายไปนะครับ เดี๋ยวมากดเปิดดูเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใช้เท่าไหร่นะ เอาละค่าแก๊สมาแล้วนะครับ ไปครับตัวที่2ของเรา กำลัง pending อยู่นะฮะ กำลังคลีฮีโร่นะครับ รอเลย มาแล้วนะครับ ฮีโร่ recruit พร้อม โอ้โห รอไปอีก 12 ชั่วโมงนะครับ 2 ตัวนี้นะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ
12 hours later.
เอาละครับ ก็ถึงเวลาใกล้แล้วนะครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะ ใบแรกนี่นะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็วันที่อัดคลิปนะครับ วันที่ 4 นะ เที่ยงคืนนะครับ แอดก็ตัดภาพมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า 2 ใบที่จะเปิดต่อจากนี้นะครับ จะได้ระดับการ์ดระดับไหนนะ ใบแรกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ายังไงนะ ต้องกดอันนี้หรือเปล่า อ่ะ ลองกดดูนะครับ ไป ปึ๊บ ใช้ 4.7 BNBH เพื่อที่จะ เปิดฮีโร่ลองปฏิเสธดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ อ๋อต้องกดอยู่ดีนะ ถ้าอันนี้นี่จะใช้ 4.7 อ๋อ เวลาน่าจะมีปัญหานะครับนะเวลาเมื่อกี้เวลามันบั๊กเนาะดีนะที่ยังไม่ได้กดนะครับ ต้องรออีก1ชั่วโมง45นะ โอเคว่าแอดน่าจะนอนแล้วนะ พรุ่งนี้ค่อยมาเปิดนะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเปิดแต่เช้านะพรุ่งนี้แอดตื่น ตี 5กว่าๆนะครับมาใส่บาตรนะวันนี้วันพระด้วยนะครับ ก็ คงได้การ์ดดีๆนะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับโอเค งั้น ไม่ใช่เที่ยงคืนแล้วครับเวลามันยืดไปนะ เหมือนเวลาไม่ค่อยจะตรงนะครับเวลานับถอยหลังเนี่ย เอาละงั้น เจอกันอีกทีตอนเช้านะครับตัดภาพไปเลยครับฟ้าบ
7 hours later.
ก็กลับมาแล้วนะตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 6:34 น.นะครับ ก็ เช้าวันใหม่แล้วนะแอดก็ ตื่นมานะครับ สุ่ม เปิดฮีโร่กันนะตอนนี้ได้เวลาอันอ้าว เดี๋ยว กดมาขึ้นเลยนะครับตัวละครนะ โอเค นะครับได้มา2คนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นuncommon หรือเปล่านะครับอ่านไม่ค่อยออกนะตัวเล็กเกินนะอันนี้ได้ common แน่นอนครับส่วนอันนี้ได้ uncommon น่าจะใช่นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่ม Facebook นะครับ แอดก็จะแนบลิงก์ไว้ให้นะแล้วก็ลิงก์ของเกมนะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะ และถ้าใครชอบอยากให้แอดมาทำรีวิวเกมอีกนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกม BNB Hero นะครับ สวัสดี Money All Day ครับ
Don't you miss the good old days? Don't you miss the good old days? Don't you know? I never stop, stop, drop, chop, chop it up. Don't you miss the good old days? Don't you miss the good old days? Don't you know? I never stop, stop, drop, chop, chop it up.